เรามาทำ Seamless Pattern กัน อันดับแรกเปิด Procreate มาแล้วกดเครื่องหมายบวกนะคะ เราก็กดสร้างงานใหม่ วันนี้หนูพุนจะเลือกที่ 5,000 คูณ 5,000 พิกเซลนะคะ แล้วเราก็กดสร้างได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ปูสีพื้นไปตามใจชอบเลย อันนี้เพื่อนๆออกแบบได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเพียงแค่ไอเดียที่หนูพุนนำเสนอให้ทุกคนได้ดู แล้วก็กดบวก layer เพิ่มขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะมาใช้วิธีการวาดแบบมีตัวช่วยนะคะ เลือกมาที่กระดาษ แล้วก็มาที่เส้นนำการวาดนะคะ มาแก้ไขเส้นนำการวาดค่ะ เลือกมาที่สมมาตรนะคะ มาที่ตัวเลือก แล้วเราจะเลือกที่ Radius นะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ อันนี้คือเวลาที่เราวาดนะคะ 1ช่องมันก็จะได้ทุกช่องเลย เราก็ไปตั้งค่าที่ layer ของเรานะคะเลือกปากกาตามใจชอบนะคะ เราจะมาตั้งค่าตัวช่วยกันวาดของเราขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ลากไปเลย โยนสีลงมานะคะ ตามใจชอบวันนี้นะคะ หนูพุนจะทำดอกไม้ เอาดอกไม้2ดอกก็พอ จะเพิ่มมาอีกสีหนึ่ง เปิด layer ขึ้นมาแล้วอย่าลืมมาเลือกที่ตัวช่วยการวาดนะคะ แล้วหนูพุนก็จะโยนสีลงไป สีขาวสีชมพูตัดกันสวยงามนะคะ จากนั้นก็ตกแต่งไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆสามารถทำได้ตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะ เราจะสร้างดอกไม้ให้มันสวยงามที่สุดนะคะ สวยงามที่สุดในความคิดของเรา <laughs> ในความรู้สึกของเรานั่นแหละนะคะ ก็ถ้าเราต้องการให้มันแบบวาดหนึ่งช่องแล้วไปทุกช่องแบบนี้ก็เวลาที่เราเปิด layer ใหม่นะคะ ต้องเลือกที่ตัวช่วยการวาดทุกครั้งไป โอเคทีนี้เราก็จะรวมกัน3 layer นี้ เปิดขึ้นมาอีก แล้วก็เลือกตัวช่วยการวาดนะคะ อันนี้ก็คือว่าเราเปิด layer ขึ้นใหม่เผื่อที่ว่าเราอยากจะเลื่อนตำแหน่งเขาเฉยๆนะคะ แต่ถ้าใครต้องการจะใช้ layer เดิมก็ทำได้เลยนะคะ สมมุติว่าเราพึงพอใจกับดอกไม้ดอกนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็รวมร่างกันแล้วก็มาเปิด layer ใหม่เราจะวาดดอกที่2กันนะคะ จะเลือกเป็นสีที่ตัดกันสีเขียวแล้วกันนะคะ ปิดตัวนี้ไว้ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เลือกที่ตัวช่วยการวาด เราใช้จินตนาการของเราได้เต็มที่เลยนะคะ เราจะทำดอกไม้ที่แตกต่างกัน แล้วแต่เรานะคะว่าจะเอากี่รูปแบบก็ได้ วันนี้หนูพูนจะทำสองดอกก็พอ <laughs> นะคะ ลากเส้นมา ถ้าเราอยากให้เขาโค้ง เขาสวยอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองกดมือแช่สักพักหนึ่ง แล้วอาจจะเอา layer ด้านล่าง หนูจะทำให้สีมันเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็เลือกตัวช่วยการวาดเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ มันอยู่คนละ layer เราต้องทำเส้นตัวนี้ให้ปิดสนิทค่ะ เวลาที่เราโยนสีลงมามันจะได้ไม่เลยเส้นออกไปนะคะ แน่ เราก็ได้ดอกไม้สีเขียวของเรา ก็ลากไป ลากเส้นโยนสี ลากเส้นโยนสีอย่างนี้เองนะคะ ง่ายๆเองนะคะ เปิด layer ใหม่อยู่ข้างล่างอีก ทีนี้หนูจะใช้สีขาวมาตัดกัน นะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าต้องปิดให้สนิท เพราะมันอยู่คนละ layer เนาะมันปิดสนิท เส้นปิดสนิทแล้ว รวมร่างกันช่วยได้ดอกไม้ออกมาอีกดอกนึง โอเค เอาล่ะ หนูพูนขอตกแต่งให้มันสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ตกแต่งตามใจชอบไปเลย นาทีนี้คือเราเล่นนะคะ ลองดู ทดลองมันเป็นการลองเล่นนะคะ เล่นไปเรื่อยๆ ได้ดอกไม้ออกมาแล้ว2ดอก ขอมาตกแต่งดอกสีชมพูอีก สักนิดนึง ให้มันมีโค้งๆคล้ายๆกับตัวสีเขียวเมื่อกี้ ดอกสีเขียวเมื่อกี้นะคะ โยนสีลงไปวาดเป็นรูปร่างที่ปิด แล้วก็โยนสีลงไปแบบนี้นะคะ สมมติว่าเราได้พึงพอใจแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามีดอกไม้2ดอกนะคะ หนูคุณจะจัดวางสีชมพูให้มันอยู่ตรงกลางแล้วกันนะคะ แล้วก็เราก็มาปิดเส้นนำการวาดได้ ทีนี้เราจะมาจัดวางดอกไม้2ดอกที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ให้มันอยู่ในรูปแบบของ Seamless Pattern ก็คือ Pattern ที่แบบไร้รอยต่อ หรือเวลาที่เราเอาไปต่อกันเรื่อยๆนะคะ มันต่อกันได้เป็นรูปแบบเดิม เอาสีเขียวนะคะ เราเลือก ลากมา เรา copy ภาพนี้ไว้แล้วเมื่อกี้นะคะ เนี่ยเรา copy layer สร้างซ้ำไว้ กดสร้างซ้ำตัวเดิมนะคะ แล้วมาคลิกที่ลูกศรค่ะ แล้วก็มากดพลิกแนวนอนนะคะ ลากออกมาฝั่งอีกฝั่งนึง เห็นเส้นที่เขาขึ้นให้นะคะ ก็แสดงว่าเสมอกันแล้ว โอเค จากนั้นนะคะ 2 layer ที่แบบเป็นครึ่งดอกนี้เราจะรวมกัน ชวบ รวมกันแล้วกดซ้ำ สร้างซ้ำอีกอันนึง แล้วก็กดที่ลูกศรนะคะ แล้วลากลงมาข้างล่างค่ะ กดปากกาแช่ไว้ลากลงมาค่ะ ปึ๊บ ให้เส้นมันพอดีขึ้นเส้น ให้นะคะ นี่ เราก็รวมร่างกันเลย 2 layer นี้ชวบออกมา แล้วเราจะ มาจัดการดอกสีชมพูให้มันใหญ่ขึ้น ก็มาเลือกแบบเสมอกันนะคะ แล้วก็ขยายขึ้นมา โอเค นะ จัดให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ จากนั้นนะ เรารู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้มันยังโล่งๆอยู่ใช่ไหม เราอาจจะเอาดอกสีเขียวมาเพิ่มอีกก็ได้นะคะ สีเขียวที่เราสร้างไว้เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวรวม layer ไปแล้ว สีชมพูกับสีเขียวครึ่งดอก แล้วเราจะมาสร้างสีเขียวซ้ำอีก แล้วก็ปิดตาไว้อันนึงเอาไว้ต้นฉบับนะคะ แล้วสีเขียวตัวนี้ย่อลงมาค่ะ เราจะให้ดอกมันเล็กลง แล้วเราก็จัดวางเขาไว้ที่กึ่งกลาง คลิกลูกศรออกแล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะเป็นตรงกลางให้เราพอดีนะคะ คลิกลูกศรออกคลิกอีกครั้งหนึ่งปุ๊บพอตรงกึ่งกลางเสร็จแล้วขึ้นเส้นปุ๊บกดลูกศรออกค่ะ แล้วก็มาสร้าง layer ตัวนี้ซ้ำปุ๊บ คลิกลูกศรพลิกแนวตั้งเลยก็ได้นะคะ อันนี้หนูพูนหมุน 45 องศา พลิกแนวตั้งเลยแล้วก็ดึงลงมานะคะปุ๊บ เท่ากันแล้ว เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราจะรวมร่างกันนะ แล้วเราก็คลิกมาที่ลูกศรเราจะย่อขนาดเขาลงค่ะ ให้มันอยู่ตรงเศษ1/4ของกระดาษเห็นไหมคะ 1ช่องของกระดาษที่แบ่งออกเป็น4ส่วน แล้วเราก็จะสร้าง layer นี้ซ้ำปึ๊บ แล้วก็กดลูกศรเช่นเคยค่ะ กดปากกาแช่ลากออกมาวับเขาจะประสานกันได้พอดีเลยนะคะ ถ้ามันขึ้นเส้น แล้วก็คลิกลูกศรออกก่อน เช็คดูเส้น เรียบเนียนเลยเห็นไหมคะ ต่อกันได้เรียบเนียนสวยงาม โอเค เอาละ เราจะรวมร่าง2 layer นี้เข้าด้วยกันแชวบแล้วก็ทำกระบวนการเดิมค่ะ กดสร้างซ้ำมาที่ลูกศรแล้วก็กดปากกาแช่ลากลงมาข้างล่าง ก็จะทำให้เราได้ pattern ที่ไร้รอยต่อ Seamless Pattern นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าเราทำซ้ำๆ เห็นไหมคะ ก็จะได้ pattern ที่สวยงาม ภาพนี้เราก็สามารถส่งไปขายในเว็บไซต์ต่างๆได้เลยนะคะ สมมุติว่าเรายังไม่พอใจกับขนาดนี้อยากได้เล็กลงอีกใช่ไหมคะ ก็กดย่อลงไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะ Copy อันเดิมแล้วก็กดย่อก็ได้นะคะ กดย่อฟึบ เห็นไหมคะ เขาก็จะต่อกันเนียนเลย อันนี้มันจะได้ลายที่เล็กลงนะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบลายใหญ่หรือลายเล็กนะคะ ตัวนี้เป็นการทำกระบวนการซ้ำ ง่ายไหมคะ การสร้าง Seamless Pattern เพียงเท่านี้เองนะคะ เราก็จะได้งานศิลปะออกมาแนว pattern ที่แบบว่าสามารถส่งขายได้นะคะ ลูกค้าเขาก็เอาไป create เป็นงานต่างๆ โอเค เอาละ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะให้ไอเดียกับหลายๆคนแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วหนูพุนจะมาพาเอางานชิ้นนี้ที่เราสร้างไปลงขายกันนะคะ